สะพานลอยคนข้ามนะคะ ที่อยู่บริเวณหน้าตลาดทะเลไทยค่ะ จังหวัดสมุทรสาครนะคุณผู้ชมณตอนนี้นะคะมีข้อร้องเรียนกันมาค่ะว่าเป็นสะพานลอยที่ไม่สามารถข้ามได้ปกติค่ะ ไม่ปกติยังไงนะคะ ก็คือประชาชนเนี่ยบอกว่าช่วงประมาณ1สัปดาห์ที่ผ่านมามันมีการสร้างนะคะ ทางยกระดับเกิดขึ้น แล้วก็มีการวางคานเนี่ยค่ะพาดมาอยู่บนพื้นที่ของสะพานลอยคนข้ามค่ะ คนก็เลยต้องมุดนะคะคุณผู้ชมต้องมุดไปมุดมาเนี่ยค่ะระหว่างตลาดทะเลไทยกับการสัญจรพื้นที่โดยรอบนะ แต่ว่าล่าสุดวันนี้ที่เราลงมาตรวจสอบเนี่ยค่ะมีแสลงเขียวนะคะมาปิดกั้นเรียบร้อยแล้วก็ทำให้คนเดินไม่ได้นะคะ แต่ว่าเขาก็สร้างลักษณะคล้ายๆ กับนั่งร้านแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม เป็นนั่งร้านนะคะที่ทำให้คนเนี่ยเดินมุดแทนสะพานได้นะคะ แต่ว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยค่ะคือหลายคนก็ส่งเสียงสะท้อนกันนะว่า เอ๊ะทำไมต้องสร้างแบบนี้ด้วยทำไมก่อนออกแบบเนี่ยไม่มีการวางแผนหรืออย่างไรนะคะ ที่ทำให้ประชาชนคนเดินถนนเนี่ยลำบากนะคะคุณผู้ชม แล้วแน่นอนว่าบางส่วนเนี่ยค่ะเสียงสะท้อนของหลายๆ คนก็มีการสะท้อนมาด้วยนะคะว่าประเด็นเรื่องของการสร้างสะพานลอยรวมถึงงานก่อสร้างบนบริเวณพระราม 2เนี่ยมันไม่ปลอดภัยค่ะเพราะฉะนั้นเขาถามว่าเมื่อไหร่แล้วคุณภาพชีวิตของคนที่นี่นะคะ จะเกิดความปลอดภัยค่ะ
ก็คือมันปิดทางเดินไหนอะค่ะ มันทำให้รู้สึกว่ามันเดินลำบากต้องลงเฉลียงขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ กลัวว่ามันจะเหมือนพระราม 2 ขนาดอันเนี้ยค่ะตอนหนูเดินอย่างเงี้ยมันต่ำกว่าไหล่หนูอีก มัน ถ้าจะเดินจริงๆใช้งานจริงๆต้องเดินอย่างนี้เหรอคะหรือว่าอะไร
ค่ะ แล้วเราเดินทุกวันไหมคะ
ทุกวันนะคะ
แล้วตอนที่เดินเราเดินยังไงคะ
ก็ก้มเข้ามา
ต้องก้มไป
ใช่
แล้วเดินมากี่นานมากน้อยขนาดไหนแล้วคะ
เดินออกกลับจากเวลาก็เดินมาจากทางนู้นนะคะอันเนี้ยค่ะ
งงไหมหรือสงสัยอะไรบ้างคะ
งงว่าทำไมถึงออกแบบมาแบบเนี้ยอยากออกแบบให้นึกถึงพวกเรามากกว่านี้อะค่ะไม่ใช่แบบจะทำอะไรก็ทำเลยแล้วทางเดินอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะรู้สึกว่ามันดูไม่ปลอดภัยกับโครงสร้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่ามันดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่แล้วมันจะตกมาตอนไหนเราก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
เริ่มมุดเป็นอาทิตย์แล้ว แต่ใช้แต่พี่ใช้ตรงนี้ประจำไง แต่ก็ เมื่อก่อนก็ไปตรงโน้นอ่ะ มอไซค์ขึ้นตรงโน้นก็ปิดไง
ค่ะ
เราก็งงเหมือนกันนะทำไมต้องมุด เขามุดเราก็มุด เขาพาไปไหนเราก็ไปพม่าพาไปก่อนไง พี่ก็คนไทยพี่ก็กลัวเหมือนกันนะเขามุดได้เราก็ต้องไปได้เว้ยเราก็ไปไอ้สะพานตรงนี้เราเพิ่งจะมาทำตามแล้วปิดเลยปิดเลยปิดไม่ให้คนนั่งคนไปไหนเลยเขาปิดตรงบันไดด้วย แล้วก็เอาป้ายมาติด ก็ป้ายติดตั้งแต่วันที่ 14 กุมภา เขาบอกว่าจะเปิด5 มีนา 5 มีนาไม่เปิดปิดอีก ก็บอกว่าเปิดวันที่10มีนา10มีนาไม่เปิด เปิดประมาณวันที่11มีนา11มีนาต้องมาลอดตรงนี้พี่ก็งงว่าทำไมต้องรอดด้วย รอดไม่รอดหรอกคานเราเพราะว่าตัวเราสูงกว่าเราคานกับพื้นไปเลยคานไวด้วยนะกลัวมันล้นทับไง เพราะว่าหลังจากนั้นเขาก็ทำสะพานลอยให้สะพานบันไดลงให้ไงนั่นแหละก็มาตามเขานั่นแหละ เขารอดเราก็รอดเพราะว่ามันไปที่ไหนไม่ได้เราก็ต้องมาเพิ่งกั้นวันนี้ แต่ทุกครั้งก็มุดมาเสียวมั่งอะไรมั่งหลายอย่าง ก็เราก็ไม่ต้องกลัวอะไรอะไรจะเกิดก็ให้เกิด